안녕하세요 วันนี้เป็นวันที่ 5 ของเราแล้วที่เราอยู่ในเกาหลีครับแผนของเราในวันนี้เรากำลังจะไปกันที่ Dongmyo flea market ครับ ออกเสียงถูกป่ะไม่รู้นะ จะพาทุกคนเนี่ยไปดูตลาดมือสองที่เกาหลีกันว่ามันจะมีอะไรขายบ้าง เห็นว่ารีวิวของถูกมากนะ แล้วก็เป็นของแบบแบรนด์เนมแบบสวยๆเยอะมากเลยนะ Nike Adidas New Balance อะไรเงี้ยคือเยอะมากเลยนะ อยู่ตรงสถานีดงมโยเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าในตลาดมือสองที่เกาหลีเนี่ยมีของอะไรขายบ้างนะครับ
โดยการเดินทางที่ผมจะไปในวันนี้ผมเดินทางในรถไฟนะครับผม โดยสถานีปลายทางของเราเนี่ยจะชื่อว่าดงมโยนะครับ หลังจากมาถึงสถานีก็ออกทางออกที่ 3 นะ ส่วนใหญ่ที่ผมอยู่ในเกาหลีเนี่ยผมจะใช้บัตร T-Money เนี่ยในการใช้จ่ายในการเดินทางทั้งหมดเลยนะ พอเดินออกมาจากสถานีเนี่ยก็จะเจอตลาดเลยครับ
ทุกคนตอนนี้ ถึงตลาดมือสองแล้ว เชสแค่ขึ้นมาก็เจอเลย อู้ข้างหลังนี้อ่ะเฮ้ยของเยอะ ร้านแรกก็ดีเลยอ่ะ เช่นไนกี้ตัวละ30,000 วอนเพื่อนไนกี้ ตัวละนี่30,000 20,000เอง ถูกมาก ดูดิ โอ้เต็มราวเลย เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้เข้ามาแล้วทุกคนเสื้อผ้าเยอะมากเลยนะตรงนี้ ไม่เหมือนกลางถนนแล้วทุกคนสองฝั่งมีแต่เสื้อผ้าขายเต็มไปหมดเลย นี่จัดละหนึ่งจัดละหนึ่ง โคตรเท่ดูเสื้อผ้าทุกคนตัวละ5,000 วอนเท่านั้นเองโคตรถูกเนี่ยซัมซุงอ่ะ
แน่นอนแน่นอน
เออถูกมากเลยเนาะนี่รองเท้าสวยอยู่นะรองเท้าอ่ะ
เดินเขา คนเกาหลีก็ชอบเดินเขา
เออ ใช่ใช่ feel คล้ายๆกับตลาดขายของเก่ามือสองแถวแบบสะพานเหล็กแต่ก่อนอะไรเงี้ยทุกคนของขายของเก่าเยอะมากแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าเอาง่ายๆอาจจะมีแบบของแบบที่ไม่ใช่ของแท้อะก็พอน่าจะมีเยอะอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูดีๆอะต้องแบบนี้นี่ feel ตลาดปัดทุกคนดู feel ตลาดปัดเลย รื้อครับ ต้องปีนกองต้องปีนกองต้องรื้อนะอันนี้ ป้าย Supreme X North Face นะทุกคนชุดนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย สีเขียว มาเซ็ต10,000 วอนทุกคน เชื่อถูกเกิน เนี่ยคนโคตรเยอะอะตรงเนี้ยเขารื้ออะไรกันวะแสดงว่าร้านนี้ก็เป็นร้านดังวะ เฮ้ยไนกี้30,000เหี้ยของแท้ปะเนี่ยไนกี้เนี่ยไอ้สัส30,000ต้องบอกว่าของที่เกาหลีก็ยังมีของที่แบบ ผิดลิขสิทธิ์เยอะอยู่พอสมควรนะทุกคนแต่เสื้อผ้าเยอะจริงเฮ้ยแบงค์เสื้อโค้ท5,000 วอน โหนี่ก็ถูกนะทุกคนสวยมาก นี่ทุกคนเสื้อผ้า10,000 วอนทั้งนั้นเลย แล้วแบบ คือมันไม่ได้แย่มันสวยอะทุกคน มันของดีอะผ้ามันไม่ได้แย่นะเว้ย10,000 วอนเนี่ยผ้ามันดีมากเลยนะเฮ้ยตัวนี้สวยใส่ได้ด้วยพอดีตัวเลยราคา10,000 วอนเองราคา10,000 เดียวเองทุกคน สุดยอด
ใช่ปะ
เท่กูบอกเลยเท่ตัวเนี้ยโคตรเท่
งั้น จองไว้
จับไปก่อนเชื่อกูมีอีกหลายตัว ทุกคนแม่งโกงเปล่าวะเมื่อกี้เนี่ย ป้ายเขียนบอก10,000แม่งบอก15,000มันบอกลาวฝั่งเนี้ยขยับไปหน่อยเนี่ย15,000ฝั่งเนี้ย10,000แต่แม่งติดป้าย10,000เอ้ยแม่งแปลกๆว่ะเฮียร้านนี้
แปลกแปลกแต่เสื้อสวยจริง
แต่เสื้อมันสวยก็ต้องยอมอ่ะทุกคน
ยอมยอม
อีก 5,000 ใครมาก็ระวังนะดูดีๆก่อนถ้าแบบไม่ถูกใจจริงๆก็ไม่ต้องเอาบอกเขาได้ไม่เอาได้นะเฮ้ยร้านนู้นร้านนู้นเห็นไนกี้อยู่
ยอม เป็น
รองเท้าเนี่ย top ๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่านะ
ตัวละ5,000แค่ตัวนี้กูก็ชอบแล้วอะตัวนี้โคตรสวยทุกคน
สวีมะสวีม
มีด้วยเหรอ เฮ้ย Supreme 5,000ของแท้ปะวะ เฮ้ยกูใส่ได้ตัวนี้5,000เอาครับดิว5,000จบ
เสื้อผ้านี่ถูกมากเลยนะ ตัวละแค่120 บาทเท่านั้นเอง ซื้อมาแบบไม่เสียดายตังค์เลย และผ้าก็ดีด้วยนะ
ทุกคนได้มากางเกง Adidas อีกตัวหนึ่งไว้ออกกำลังกาย นี่2 ถุงแล้ว5,000 วอนตัวละ160ใช่
120 50
โคตรถูกอ่ะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยมากนะทุกคน ป้ายไนกี้ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวถามราคาก่อนเมื่อกี้ทุกคนได้เสื้อมาที่ให้ดูตอนแรกฟังเป็น 32,000 ใช่อยู่ดีแม่งโผล่เป็น 70,000 เหมือนหูฟังผิดหรือว่ายังไงวะมันก็แปลกๆหน่อยนะมาที่นี่ก็ดูราคากันดีๆนะทุกคนก็โดนไปแต่มันสวยไงมันเป็น custom มันสวยจริงอ่ะซื้อไปให้แฟนนะทุกคนแนะนำว่าถ้าจะซื้ออ่ะให้ดูที่มันติดป้ายดีกว่าถ้าอันไหนที่มันไม่ได้ติดป้ายอ่ะเราเข้าไปดูแล้วถามราคาก่อนแล้วถ้าถามราคาให้ชัวร์ถ้าไม่ชัวร์อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเอ๊ะแบบแปลกๆได้ขนาดติดป้ายยังโดน 15,000 เลยจาก 10,000 นะใช่ไหมเดี๋ยวต้องถามราคาให้ละเอียดนะเวลาจะซื้อ
สังเกตเห็นไหมครับว่าราคาของแต่ละร้านเนี่ยเขาจะไม่เขียนเป็นรูปน้ำนะ เขาจะเขียนเป็นจุดครับ 15,000 วอนก็จะเป็นจุดนะ ส่วนร้านแบบนี้ที่เขียนว่า 110 เนี่ยไม่ใช่ 110 วอนนะ มันคือ 110,000 วอนครับ เขาย่อตัวเลขให้มาเหลือแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวแบงค์จะกลับไปโดนไอตัวร้านที่ผมโดนมา 70,000 เมื่อกี้เขาบอกว่า 15,000 ใช่ไหม
15,000เอาไปคุยอีกทีนึง
ต้องไปทีหนึ่งดูดีว่ามันจะ 15,000 จริงไหม ไป ตัวนี้อ่ะกลับมาตัวเดิม
15 15 โอเค
เย้
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
ใส่ได้
ก็ ครับ
Yeah. 15 เท่าไหร่นะ
50 50
50 เราฟังสำเนียงเขาไม่ออกหรือว่าเขาพูดแกล้งเราวะ แล้วประเด็นคือหน้าร้านอ่ะมันเขียนไว้ด้วยนะว่าถ้าพนักงานแจ้งว่าตัวนี้มันมี 7,000 ถ้าไม่ใช่ 7,000 ให้แจ้ง staff แล้วคนในร้านมีอยู่แค่คนเดียวแล้วจะแจ้งใครวะแล้วราคาแม่งก็ไม่แปะไว้อ่ะ15 50โอ้โหแม่งเอ้ย
อดได้นะครับ
อดได้นะ
ไม่ได้กินผมน้องผม
ไม่ไหวว่ะแม่งแพงเกินแต่ถามว่าเสื้อผ้ามันสวยไหมมันสวยแหละทุกคนแต่ว่าถ้ามันบอกราคาเราตรงๆตั้งแต่แรกอ่ะเราก็จะซื้อแหละเขาออกเสียงไม่ถูกหรือว่าอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวเดินดูต่อไปน่าจะมีอีกหลายร้านไม่ได้มีแค่นี้
เรื่องสำเนียงอะมันฟังกันยากอยู่แล้วนะต้องบอกแบบนี้สำเนียงของคนเกาหลีสำเนียงของคนไทยเนี่ยมันฟังยากมากๆเลยนะผมเลยเดินไปอีกร้านหนึ่งเขาก็พูดสำเนียงคล้ายๆกันนะก็เลยเข้าใจแล้วว่า
ทุกคนเมื่อกี้เข้าไปถามอีกร้านนึงมาเขาก็บอกว่า six sixty คือสำเนียงเขาอ่ะ มันคำว่า teen กับตี้มันคล้ายๆกันเลย 16 กับ 60 เนาะเราฟังสำเนียงเขาไม่ออกอ่ะจริงๆน่าจะผิดที่เราเอง
แต่ราคาประมาณนี้แหละ
<laughs> ราคาประมาณนี้เสื้อเหมือนกัน
เสื้อไนกี้แต่ร้านนี้แพงกว่า
แพงมา10,000
แพงกว่า10,000เดินเรื่อยๆ
แต่ของถูกๆก็มีทุกคนถ้ามันแพงไปก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> แค่นั้นเอง ร้านตรงนี้ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยข้างหลังเนี่ยเชี่ยเสื้อผ้าโคตรสวยสวยทุกตัวแต่แบบราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเพราะว่าเป็นของแบรนด์แบบ North Face Nike Discovery อะไรเงี้ยแต่สวยจริง 30,000 ก็มี 50,000 ก็มี 80,000 ก็มี 90,000 ก็มีแต่แบบแต่ละตัวยังไม่ค่อยเห็นถึงแสนนะก็ตัวละประมาณ1,000 กว่าบาทนิดๆแล้วก็สวยแบบสวยเลยอ่ะ ว้าว เฮ้ยตัวละ 5,000 เอง Uniqlo แบงค์ 5,000 Uniqlo แบรนด์
ถ้าใครที่มาเราอยากจะได้ราคาที่มันถูกกว่าป้ายที่มันเขียนไว้เนี่ยให้มารื้อตามกองๆนี่นะอาจจะ3ตัว 5,000 วอนตัว 1,000 วอนไอ้ที่เขาแขวนไว้ที่ราวคือเขาก็คัดมาให้เราในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ
นี่ได้มาอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ราคา 45,000 วอนเสื้อนะเป้าหมายเรามาดูกระเป๋านะแต่ว่าได้เสื้อมาแล้วหมดเลย <laughs> ทุกคนดูโค้ทนี้ เชี่ย โคตรดีโค้ทยาวด้วยนะ เชี่ยติดป้าย10,000 เดียว โอ้โห200บ้าไปแล้วโค้ทอะไรขนาดนั้นโคตรถูกของเยอะมากทุกคนขนาดรถยังมีขายเลยดูดิ เนี่ยขนาดรถเนี่ยยังมีขายเลยโคตรเฟี้ยวอ่ะตลาดนี้ตลาดเก่าจริงแล้วแบบของมือสองเยอะมากแล้วแบบของสวยด้วยนะ แล้วก็คนด้วยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> แต่ว่าทุกคนต้องดูดีๆนะพวกรองเท้าอ่ะผมไม่รู้ว่ามันมีของแท้หรือเปล่าผมก็ดูไม่ค่อยเป็นก็เลยแนะนำว่าถ้าจะซื้อรองเท้าไปซื้อแบบมือหนึ่งดีกว่าถ้าซื้อมือสองต้องคนดูเป็นหน่อยเนาะถ้าเจอของปลอมขึ้นมามันก็แบบเสียดายตังค์อะเนาะ เดี๋ยวทุกคนก็พามาเดินตลาดมือสองที่เกาหลีก็ประมาณนี้นะก็ของขายเยอะมากก็แนะนำว่าให้ฟังสำเนียงเขาดีๆแล้วกันเรื่องราคาแล้วก็ดูของดูตำหนิของแท้ก็มีของปลอมก็มีต้องดูดีๆนะแต่ว่าของราคาดีมาก
ใช่
5,000 10,000 เนี้ยสำหรับผมถือว่าโอเคมากเลยนะใช่ปะ
ใช่ขายสากกระเบือยันเรือรบอ่ะขายทุกอย่างอ่ะ
<laughs> ขายทุกอย่างมีทุกอย่างมีทั้งเสื้อผ้ารองเท้ามี
จริงๆของใช้ไฟฟ้า
ของใช้ไฟฟ้าแบบของเก่าแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะทุกคนมาเดินกันได้ที่ตลาดที่ผมขึ้นไปให้
มีหมดเลย
Dongmyo flea market นะทุกคนโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่จะพาไปเที่ยวที่ไหนพาไปชมตรงไหนกันอีกก็รอติดตามนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูเสื้อผ้าที่ผมซื้อกันมาดีกว่าว่าซื้ออะไรกันมาบ้างไปดูกันแต่ก่อนจะไปดูนะฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย